แป้งก้อนสีเขียว เนื้อนุ่มหนึบ ราดน้ำเชื่อม และโรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่ว คือเอกลักษณ์ของขนมบันดุ๊ก ขนมท้องถิ่นชื่อแปลก ที่คนเมืองตราดรู้จักและคุ้นเคยกันดี หากไม่ใช่ว่าจะหากินได้ง่ายๆ เพราะนับวันก็ยิ่งหาคนทำตามสูตรดั้งเดิมได้น้อยลง หน้าตาภายนอกอาจดูไม่มีอะไรมาก แต่กว่าจะเป็นขนมบันดุ๊กสักชิ้น มีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจหลายอย่าง เริ่มตั้งแต่ตัวแป้งที่ต้องทำจากข้าวท้องถิ่นที่มีเนื้อสัมผัสไม่นิ่มหรือแข็งเกินไป ที่สำคัญคือต้องนำข้าวมาแช่ในน้ำด่าง ซึ่งตามสูตรของพี่เพยรำเพย ผู้สืบทอดสูตรขนมบันดุ๊ก จะใช้น้ำด่างจากขี้เถ้าของไม้กงกางหรือกาบกล้วย เพื่อให้แป้งมีความหนึบ ก่อนนำมากวนรวมกับน้ำใบเตย ซึ่งจะต้องกวนด้วยไฟแรงแบบห้ามหยุดนานกว่าครึ่งชั่วโมง เพื่อให้ได้เนื้อแป้งเนียนนุ่ม และเมื่อกวนเสร็จแล้วก็ต้องรีบเทลงถาดก่อนที่แป้งจะเซ็ตตัว ขณะที่ตัวน้ำเชื่อมที่ทำจากน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อย น้ำมะพร้าว แบะแซและใบเตย ก็ต้องผ่านการเคี่ยวนานหลายชั่วโมง เพื่อให้ได้รสหวานหอมกำลังพอดี ขั้นตอนอาจดูไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแอบใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ กว่าที่จะสำเร็จเสร็จออกมาเป็นขนมบันดุ๊กสีเขียวสวยแบบนี้ ซึ่งที่จริงถ้าย้อนไปสมัยก่อนค่ะ พี่เพยบอกว่าดั้งเดิมแล้วเนี่ยขนมบันดุ๊กเป็นสีขาว แต่ว่าช่วงหลังก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมสีเขียวจากใบเตยเข้ามาค่ะ เพื่อให้ขนมบันดุ๊กเนี่ยมีสีสันสวยงาม แล้วก็มีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลากินมันต้องยังไงนะคะพี่เพย
ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ พอเราเสร็จได้เสร็จนะคะ
มีน้ำเชื่อม
มีน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมตัวนี้ค่ะ
กับมีถั่ว
ปะโรยน้ำเชื่อมนี่นะคะ
อ่า ก็ราดลงไปเลย
ราดลงไปเลยค่ะ บ้านพี่เนี่ยสมัยก่อนคือสั่งปลูกค่ะ สั่งบ้านญาติญาติที่ปลูกข้าวเนี่ยปลูกข้าวสายพันธุ์นี้ไว้ให้เราทำขนมใช้ทั้งปี เพราะว่าค้าขายมาหลายรุ่นแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้ข้าวตัวนี้ก็หายากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วพอถ้ามันเสียมันเสียทั้งกระทะเลย มันผิดตรงไหนไปสักนิดนึงก็ ขนมก็คือไม่ได้อย่างเงี้ย กินไม่ได้ ไม่อร่อยไม่เหนียวไม่นุ่ม จังหวะก็คือประสบการณ์ในการกวนนี่แหละที่เรากวนทุกวันทุกวันทุกวัน สตาร์ที่เรามองว่าไอ้ขนมมันได้ไหมความข้นของขนมได้ไหมน้ำที่ใส่ไปพอไหมตรงนี้สำคัญที่สุดแล้วค่ะ
คำว่าบันหรือบันที่แปลว่าแป้ง และดุกที่หมายถึงความนุ่มเด้ง จนมารวมกันเป็นชื่อขนมบันดุ๊ก เชื่อว่ามีที่มาจากคนยวนที่เข้ามาค้าขายและย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ในตราด เพราะถ้าย้อนไปสมัยก่อน จังหวัดตราดถือเป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญของไทย ด้วยมีพื้นที่ติดทะเลและประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินขึ้น ซึ่งขนมบันดุ๊กก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ถูกเผยแพร่สูตรไปทั่วเมืองตราด และค่อยๆถูกปรับนิดเปลี่ยนหน่อย จนกลายเป็นขนมแบบไทยๆ เหมือนที่เห็นในปัจจุบัน หากเพราะมีขั้นตอนการทำค่อนข้างเยอะ ผู้รู้สูตรน้อยลง คนรุ่นใหม่ก็เริ่มไม่รู้จัก จนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทางจังหวัดจึงเข้ามาฟื้น และโปรโมทขนมบันดุ๊กมากขึ้น ทำให้เริ่มกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง
คนรุ่นใหม่ก็เพิ่งมารู้จักได้กิน บางคนก็ไม่เคยกินเลย เนี่ย เพราะว่า บ้านที่จะทำขนมบันดุ๊กเนี่ยมันน้อยลงทุกวัน เหลือไม่กี่บ้านละ เพราะความยากในการหาอุปกรณ์หาวัตถุดิบ มันไม่ใช่ว่าข้าวอะไรก็ได้ น้ำเชื่อม น้ำตาลเฉยๆ ไม่ใช่ มันคือกรรมวิธีการทำ ที่ พี่ว่ามันละเอียดอ่อนมากอะแบบของตาจริงๆ แล้วไอ้บันดุ๊กของเราเนี่ย ของเขาจะไม่ใช่อย่างนี้ เหมือนเรามาปรับมาเปลี่ยนจนเป็นตัวเราเองละ
ทุกวันนี้ขนมบันดุ๊กเป็นหนึ่งในขนมขึ้นชื่อของจังหวัดตราดที่ถ้ามาเยือนแล้วต้องได้ลิ้มลอง เพราะแม้จะยังสืบทอดสูตรแบบดั้งเดิมไว้ หากก็มีการปรับสูตรให้เข้ากับรสนิยมคนปัจจุบัน ทั้งการลดหวานเพื่อคนรักสุขภาพ และเพิ่มน้ำกะทิเข้ามาเพื่อให้ความเค็มมาตัดความหวาน ส่วนสีสันของขนมจากเดิมที่มีเฉพาะสีขาวและสีเขียว ก็มีประยุกต์สีอื่นเข้ามาตามเทศกาลเช่นสีชมพูจากครั่งในช่วงวาเลนไทน์ เพื่อให้ขนมบันดุ๊กยังเข้าได้กับทุกยุคสมัย และเป็นขนมที่บอกเล่าเรื่องราวของเมืองตราดได้ต่อไป วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน